30 คำคมสอนใจ คำคมโดนๆ แคปชั่นเด็ดๆ จะทำยังไงให้เห็นค่า ต้องติดป้ายราคาไว้ตรงไหน ฉันไม่ได้ต้องการชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ฉันต้องการชีวิตที่มีความสุข อย่าไปคาดหวังกับใครมาก ไม่มีใครเป็นคนเดิมได้ตลอดไปหรอก แล้วเราจะกลับมาพบกันในวันที่คิดถึงกันมากพอ ท้องฟ้ายังไม่เหมือนกันสักวัน ชีวิตเราก็เช่นกัน อย่ามัวมองหาแต่สิ่งที่ขาด เดี๋ยวจะพลาดสิ่งที่มี เทปกาวยังมีสองหน้า นับประสาอะไรกับคนล่ะคะ อยู่กับโลกของเราที่ยังมีเขา ดีกว่าโลกของเขาที่ไม่มีเราเลย การที่เราวิ่งหนีความเศร้า ไม่ได้แปลว่าเราจะวิ่งไปเจอความสุข กอดคือเสื้อที่ไม่มีไซส์ แค่สวมใส่ก็อบอุ่นอบอุ่น คนเราไม่อาจแก้ไขอดีต ที่ทำได้เพียงแค่เรียนรู้จากมัน ไม่มีใครให้ความรักไป โดยไม่หวังความรู้สึกดีๆกลับมาหรอกนะ รูปโปรไฟล์คือมายา ที่เพื่อนแท็กมาสิ คือของจริง การขับขี่ยานพาหนะทำให้ความสามารถในการดื่มสุราลดลง ดื่มไม่ขับนะคะ เป็นคนอื่นเป็นได้ไม่นาน แต่เป็นตัวเองเป็นได้ตลอดไป เคยรักกันมากแค่ไหน ก็ไม่ได้หมายความว่าจะรักกันตลอดไป เปิดเทอมจะได้เจอครู ลองเปิดใจดูจะได้เจอเรา ข้อดีของภาพถ่ายคือมันจะไม่มีวันเปลี่ยนไป แม้คนในความทรงจำจะหายไปแล้ว พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัว แต่สำหรับคนเจ้าชู้คงมีแค่ 43 ตัว เพราะไม่รู้จัก พอ คุณจะไร้ค่า เมื่อคุณคิดว่าตัวเองไร้ค่า เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีค่าในตัวของมัน กฎของการเดินไปข้างหน้า คือห้ามเสียดายกับสิ่งที่ผ่านมา คนสมัยนี้กลัวความเหงา มากกว่ามีเขาบนหัว ถึงจะดูเหมือนไม่เศร้า แต่จริงๆก็แค่ไม่เล่าให้ใครฟัง คิดก่อนพูด ศัตรูกลายเป็นมิตร พูดก่อนคิด มิตรกลายเป็นศัตรู น้อยใจได้ แต่อย่าให้ความน้อยใจมันมากกว่าความเข้าใจ ข้อดีของการไม่ได้ครอบครอง คือไม่มีวันสูญเสียสิ่งนั้นไป ไม่ว่าจะมองผ่านเลนส์หรือมองผ่านตา ก็ไม่มีค่าถ้าไม่มองด้วยใจ ต้องการให้คนอื่นสบายใจ จนลืมไปว่าตัวเองก็ต้องการเหมือนกัน การใช้ชีวิตให้ถูกทาง เป็นความคุ้มค่าของชีวิต จะทำยังไงให้เห็นค่า ต้องติดป้ายราคาไว้ตรงไหน ฉันไม่ได้ต้องการชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ฉันต้องการชีวิตที่มีความสุข
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องสวัสดีวันสดใสด้วยนะคะ